พอเข้าลึกมาเสร็จปุ๊บก็แอบมีกำลังใจเชียร์ แล้วก็พอเข้าพอมาจับมือพอไทยแลนด์เสร็จปุ๊บนะฉันแบบโอ๊ยตกใจอ่ะ ทุบหน้าน้ำตาคลอหน่อยหนึ่งนะ เพราะด้วยที่เราเป็นคนไทยใช่ไหมพอคนไทยได้อ่ะมันหมายความว่า ชัยชนะไง มันคือชัยชนะเราก็อุ้ย ซบหน้าไปร้องไห้โอปอได้แล้วหรอจริงหรอเนี่ย ฟังผิดไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย70 ปีแล้วนะเขาประกวดมาไม่เคยได้ไม่คืออะไรต่ออะไรก็แอบนึกในใจแล้วเราก็แอบนึกในใจว่าถ้าโอปอได้ มันจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็ภาพลักษณ์ของประเทศไทย การท่องเที่ยวต้องมาอะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็นึกถึงว่าคนไทยที่ทำสำเร็จ อย่างเงี้ยแต่ถามว่าเคยดูนางไหมเคยดูนาง ตอนประกวดยูนิเวิร์สรุ่นปุ้ยอ่ะนะรุ่นแม่ปุ้ยอ่ะ ตอนนั้นน่ะได้ดูอยู่ แล้วก็มารู้จักเลยนะมารู้จักโอปอที่มารู้จักโอปอตอนเกาะต่อที่ว่ารู้จักเลยเนี่ย ตอนที่ พี่ณวัฒน์อ่ะปลดMU ที่ว่าปลดรองอ่ะ ปลดรองว่าปลดโอปอไม่ได้เป็นรองอันดับ3แล้วอะไรเงี้ย ที่จะไปประกวดมิสแน่น่ะตอนนั้นน่ะมันก็เลยทำให้คนทั้งประเทศอ่ะสงสารโอปอ แล้วก็รู้จักโอปอแล้วก็ลุ้นแล้วก็เชียร์จนโอปอได้มามันเป็น feel ประมาณอย่างเงี้ยทุกคนที่คุยกันนะเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีการปลดเนี่ย มันก็ ยังไม่อะไรเท่าไหร่เนี่ยเพราะปลดมันมีข่าวปลดเสร็จปุ๊บทุกคนก็เลยตกใจ อ้าวโอปอโดนปลดก็เลยเชียร์ส่งกำลังใจเชียร์มากกว่าเดิมแล้วพลังใจแล้วก็เสียงที่เราโหวตเราอะไรต่ออะไรเข้าไปอ่ะ มันสุดจริงๆแล้วก็เห็นไหมตอนโอปอก็ ออกมารอบสุดท้ายอ่ะ ติดโก๊ะมาโก๊ะใหญ่มากอ่ะ ทุกคนก็อุ้ยโก๊ะใหญ่ตำหนิโก๊ะใหญ่ชุดไม่สวยโก๊ะใหญ่อะไรเยอะแยะมากมายแล้วแต่คนจะตำหนิอะนะ แล้วแต่คนจะตำหนิคนที่มันมีอคติมันก็มีตำหนิบ้างแล้วพอเสร็จแล้ว พอโก๊ะใหญ่ๆพอมงลงปุ๊บล็อกมงโอ้โหทำผมมารอมงเลยสวยจริงๆอย่างนี้อย่างนั้นเยอะแยะมากมายแล้วแต่จะพูดชุดสวยมาก ก็พอได้แล้วทุกอย่างก็ดีไปหมด แต่ถามว่า เชียร์โอปอไหมก็เชียร์สุดใจอะนะแล้วก็ คือมันไม่เคยมีอ่ะ ไปรษณีย์ทำสแตมโอปออ่ะซึ่งมันเป็นเกียรติประวัตินะเธอสแตมโอปอนี่ต้องรีบเก็บเลยนะ เธอจำฉันไว้นะอีกแป๊บเดียวเนี่ยสแตมเนี่ย10,000ซื้อไม่ได้10,000อะซื้อไม่ได้10,000สแตมติดจดหมายที่เป็นรูปโอปออีก10,000ซื้อไม่ อีกแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวเชื่อฉันสิ ตอนนี้นางก็ต้องบินทั่วโลก ต้องบิน ไปแบบว่าไปให้กำลังใจผู้หญิงทั่วโลก ไปให้กำลังใจคนทั่วโลกผู้หญิงทั่วโลกเด็กทั่วโลก แล้วก็ประเทศที่ ต้องการกำลังใจ ฉันโอเคเลยนะกับโอปอโอเคมาก ดีใจวันนั้นนะวันที่เขาไปรับโอปออยากไปนะ ฉันอยากไปนะแต่วันที่14ฉันติดงาน ฉันไปไม่ได้ ติดงานไปไม่ได้แต่ว่าก็ส่งกำลังใจเชียร์ดูอยู่เรื่อยๆแล้วเขาก็น่ารักมาก แล้วคนที่น่ารักขโมยซีนแล้วก็ขโมยหัวใจคนทั้งประเทศเลยก็คือแม่แอล อัมพุทธเจ้าของเดอะมอลล์ <laughs> ถูกไหมแม่แอลถูกไหม แม่แอลแกปล่อยจอยโอ้โหแม่แอล อัมพุทธเลิศ จะพาไปภูเก็ตด้วยอะไรต่ออะไรเยอะแยะแม่แอลเลิศ ฉันโอเคนะกับแม่แอลเนาะแกน่ารักมาก พี่แอลเนี่ย เป็นผู้หญิงเก่งนะเธอ เป็นผู้ พี่แอลเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ น่าจะเป็นผู้หญิงที่รวยที่สุดในประเทศไทยนะ สงสัยแม่แอลจีบไว้ไม่ต้องสงสัยหรอกนางจีบอยู่แล้ว นางจอยนางมีความสุขนางน่ารัก นางเป็นคนน่ารักจริงเธอ เคยไปงานอ่ะเคยไปเปิดห้างอ่ะเดอะมอลล์เปิดใหม่แล้วก็ไปเปิดเอ็มสเฟียร์น่ะเจอพี่แอลเนี่ย แกหวัดดีเรานะเธอแกเป็นคนน่ารักนะเราไปช่วยงานใช่ไหมแกก็แบบ หวัดดีหวัดดีค่ะอะไรเงี้ยเหมือนแกเห็นเราเป็นผู้ใหญ่อะ เราคือผู้ใหญ่คนหนึ่งอะ แล้วแกก็หวัดดีอย่างเงี้ยแกไม่ได้ถือตัวว่าแกเป็นเศรษฐี มีเงิน70,000 ล้านนะ พี่แอลเนี่ย จอยอ้ายยก <laughs> น่ารัก เลิศ คนไปเอ็มสเฟียร์กันเต็มเลยโอ้โห ใช่ไหม แต่จริงๆนางงามฉันรักหลายคนนะนางงามออนอนงฉันก็รักปนัดดาออนอนง นุ้ยสุจิลาเนี่ยหมิงชลิสานี่ ก็รู้จักกันเคยทำงานด้วยกันหลายคน แอลไหนคะ พี่แอลไงอัมพุทธไง แอลอัมพุทธเจ้าของเดอะมอลล์ไงคนที่แบบที่ขึ้นไปพูดที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยขึ้นไป เขาเอารถเปิดประทุนคันหนึ่ง50 ล้านมารับกันอ่ะวันนั้นอ่ะ เจอทำงานที่เอ็มโพเรียมเจอท่านท่านไม่ถือตัวพี่แอลเป็นคนน่ารักเธอ ทำงานเก่งมาก โอ้ยโอปอคือความสุขของคนไทย26นี้ หนูเขามันมีงานวันที่5เขาเชิญไปดูรอบวันที่5ทิฟฟานี่อ่ะโทรมาแล้วลูกน้องคุณจ่าทิฟฟานี่โทรมาเพราะว่า วันที่5เนี่ยเขาเปิดโชว์ยิ่งใหญ่ โอ้จะไปถอนหญ้าอ๋อไปโอเคน้องจอยไปใส่หมวกด้วยนะเธอกันแดดด้วยใส่หมวกด้วย ใส่ถุงมือด้วย ผิวจะได้เต่งตึง นะเธอนะ วันที่5เดือนหน้าเนี่ยเขา ไอ้นี่มาแล้วขอมาแล้วเชิญมาแล้วขอ3ใบขอตั๋วไปแล้ว3ใบ ทิฟฟานี่โชว์พัทยา ปิดปรับปรุง ไม่ใช่ปิดปรับปรุงคือทิฟฟานี่นะ50 ปีเนี่ยตั้งแต่ลุงอ่างตีอ่ะ ตั้งแต่ลุงอ่างตี ทำมาจนกระทั่งมาถึงรุ่น ลุงอ่างตีกับพ่อพี่จ๋าทิฟฟานี่จนกระทั่ง มาอยู่ในมือพี่จ๋าทิฟฟานี่ แล้วพอมันครบรอบ50 ปีเสร็จปุ๊บแกก็เลยแบบว่าปรับปรุงใหม่หมดเลยใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไฮดรอลิกไม่ว่าจะเป็นสลิงไฮดรอลิกชุดแสงสีเสียงเวทีทุกสิ่งทุกอย่างทำใหม่หมด renovate ไป100 กว่าล้าน200 ล้านนะ แล้วก็จะเปลี่ยนโชว์ทั้งหมดของทิฟฟานี่ แม่อ้วนน่ารักโอ้ขอบคุณค่ะ เปลี่ยนโชว์ทั้งหมดของทิฟฟานี่ให้มันทันสมัย แต่ยังคงความเป็นทิฟฟานี่อยู่นางโชว์ทิฟฟานี่ก็จะแบบเต้นท่าที่มันทันสมัยแล้วก็เขาเอาน้องอะไรอ่ะคนที่เต้นเก่งๆอ่ะ ที่เก่งๆเลยอ่ะ เอามาช่วยด้วยเอามาช่วยกันทำเป็น staff อยู่ในนี้เลยชื่ออะไรนะเดี๋ยวลืมชื่อ เป็นคนดังอ่ะ ทิฟฟานี่อ่ะ วันที่5เขาเชิญแล้วค่ะวันที่5จะไปดูค่ะ วันที่5จะแต่งตัวแบบใส่เครื่องเพชร ไปดูสวยๆ นะคะ โอ้ดูอะไรสวยๆงามๆเนาะ แต่ก็ เนี่ยส่ง ข้อความไปหาอีซันน่ะ คิดถึงอิงฟ้าเป็นยังไงมั่งยังมากินข้าวกับลูกดีกว่าอิงฟ้าชาลอต ไฮซีดค่ะไฮ นานา อิงฟ้าเนี่ยคิดถึงมันนะ อิงฟ้าเนี่ยคิดถึงอิงฟ้านะเพราะว่าถ่ายละครด้วยกันมาประมาณ 3-4 เดือนใช่ปะถ่ายซีรีส์ด้วยกันน่ะ แล้วก็มันเป็นเด็กน่ารักอ่ะ อิงฟ้าเป็นเด็กน่ารักอ่ะ สวัสดีน้องมนค่ะ How are you today? I'm fine you and you I'm pretty good โอ้ยน้องเอลวี่ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เมื่อวานหน้าแดงวันนี้ไม่แดงวันนี้แดงน้อยแต่เมื่อวานแดงกล่ำเลยยังนึกทำไมฉันถ่ายรูปแล้วฉันหน้าแดงจังวะ เมื่อวานน่ะ มันอาจจะเจอสารเคมีหรือเปล่า โอ้ยเอลวี่บอกเป็น FC พี่ค่ะโถขอบคุณนะเธอ เดี๋ยววันนี้ต้มแซ่บ อยากกินต้มแซ่บเผ็ดๆซื้อเครื่องในหมูซื้ออะไรต่ออะไรกระเพาะหมูเครื่องในหมูซื้อลูกเอาลูกชิ้น จะฉีดโบท็อกไปโรงพยาบาล W เลยค่ะหมอจูนเลยค่ะ หมอจูนเลยค่ะเก่งมากค่ะ เข้าโรงพยาบาลเลยค่ะหนู ราคาไม่แพงค่ะโรงพยาบาล W ค่ะ ดูทุกไลน์นะคะ ออสอะไรเนี่ย โอ้ย น้องออสค่ะ โธ่ขอให้ดูแม่เรื่อยๆนะโธ่เธอเอ้ยฉันอายุเยอะแล้ว วันนี้มีงานข้างนอกค่ะมีงานข้างนอกตอนบ่ายหน่อยนึงค่ะประมาณ ไปรีวิวสินค้าให้ลูกค้าประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งค่ะแล้วก็ว่างก็จะว่าตั้งใจว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือต่อค่ะ มีงานพรุ่งนี้ก็มีงานมะรืนก็มีงาน สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ยจักชายค่ะ วิไลค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปทำไอ้นี่ค่ะต้มแซ่บ ใส่ตับหน่อยใส่ลูกชิ้นหน่อยใส่กระเพาะหน่อยใส่ไส้หน่อย รวมๆกันใส่กลืนหน่อย โอ้ยหวัดดีป้าดาวนะคะ โอ้เมื่อวานผัดหมี่ชะอมกินตามฉันใช่ไหมเลิศไหมเธอเลิศเนาะหอมเนาะ มีผัดใส่ชะอมอร่อยเลิศ ดีแล้ว เราก็จะกินแต่หมี่ผัดใส่ต้นหอมหมี่ผัดใส่กระเฉดเพราะหมี่ผัดใส่ชะอมเข้าไปมันเลิศเลยอ่ะ ใช่ไหม เนาะ เมื่อวานทำน้ำพริกปลาทูไปให้พี่ลูกซาลอนพี่ลูกบอกอร่อยมาก ลูกซาลอนบอกอร่อยมาก นางชอบเดี๋ยวทำไปให้นางกินน้ำพริกฉันนะทำไปไหนคนก็ชอบกินนะ ยังไม่เคยผัดเลยเหรอคะป้าดาวลองผัดดูสิ แทนที่จะใส่ผักกระเฉดเป็นชะอมแทนอร่อย นะคะยูกี้ค่ะ สีผมสวยผมไม่งอกแล้วไง จริงๆเมื่อวานนี้ทำผมแค่ตรงโคนนะเธอ แต่พอความมันไม่งอกปุ๊บเนี่ย นี่ทำผมอย่างนี้เมื่อวานอะให้พี่ลุกเขาซอยให้ แล้วเอาหน้าม้าลงมานะ อย่างนี้ ให้เขาเอาหน้าม้าลงมา อย่างนี้นะเนี่ยเมื่อวานอะ ให้มันจะได้ดูแบบไม่แก่มากอะจะได้ดูเด็กๆเงี้ย วันนี้ทำอะไรกิน วันนี้พอดีเมื่อวานไปซื้อเครื่องในมาซื้อกึ๋นซื้ออะไรต่ออะไรมาใช่ไหมก็เลยตั้งใจว่า จะทำต้มแซ่บกิน แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำคั่วน้ำแบบขลุกขลิกอะ แต่จริงๆเวลาทำต้มแซ่บทีไรนะมันอร่อยจริงสมุนไพรไทยอร่อยมากต้มยำเนี่ยแหละใส่ใบกะเพราอะ อร่อยมาก เมื่อวานก็ทำแกงไก่ใส่สารพัดรวมลงไปอร่อยมาก ผมสีอะไรเหรอ ต้องไปให้พี่ลูกซาลอนบอกครับมันจะมีน้ำตาลหน่อยหนึ่งเทาหน่อยหนึ่งผสมกันเข้าไปอ่ะ เนี่ย แล้วมัน ก็สวยดีมันไม่สว่างจ้าเกินไปอ่ะ แล้วเมื่อวานก็เล็มปลายผมออก ปลายผมที่มันแห้งๆที่มันแตกๆมานานแล้วไงผมดัดผมอะไรพวกเนี้ย เมื่อวานอะเล็มไปเลยไงเอาความยาวไว้แล้วก็ซอยให้มันเป็นทรงนิดนึงเป่าๆเป่าๆให้มันเป็นทรง ก็เนี่ยเดี๋ยววันที่20จะสระไดใหม่อยู่เนี่ย สระผมไดผมใหม่วันที่20นี้ เพราะว่าวันที่20จะต้องไปถ่ายโฆษณา ให้ลูกค้า วันที่20ถ่ายโฆษณาวันที่22วันที่23ถ่ายโฆษณา24 25ถ่ายรายการ26ไปซาอุเห็นไหม อร่อยเลยพี่อ้วนโอ้ แม่ทำไฮไลท์ด้วยเหรอด้วยไฮไลท์ทำนานแล้วเธอ ไฮไลท์อะทำนานแล้ว ทำน่าจะเป็นปีแล้วไม่ไฮไลท์เหลือแต่ปลายไงเนี่ย ไปปลายมีไฮไลท์อยู่ แล้วโคนอะมันไม่มีพอโคนมันงอกมันงอกออกมาก็โคนมันงอกก็ เนี่ย ครึ่งนิ้วแล้ว ผมดัดผมอะไรไม่มีแล้วไม่มีแล้วจะเกิดสงอ๋อไม่หรอกค่ะหนู เดี๋ยวก็ยุติค่ะ เดี๋ยวมันก็จะยุไม่มีอะไรค่ะยุติค่ะ เราไปซาอุดิอาระเบียไม่มีอะไรค่ะ พี่อ้วนคุมอาหารค่ะหนูใช่ค่ะ จะเห็นว่าฉันตัวเล็กลงเยอะใช่ไหมไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนมัน94เกือบ100อ่ะตอนนี้75 75 76ประมาณเนี้ย กิน 2-3 วันก็จะขึ้นมาโลนึงแล้วก็คุมแล้วก็ลงไป 2-3 วัน เพื่อสุขภาพเธอ แต่โชคดีนะเธอรู้ไหมว่าเป็นคนแก้มไม่ตอบมาแต่ไหนแต่ไรอ่ะแก้มไม่ตอบ เป็นคนมีแก้มทั้งบ้านเลยน้องสาวก็มีแก้ม พอมีแก้มเนี่ยพอน้ำหนักมันลงแล้วหน้ามันไม่โทรมไง โทรมไหมเธอ ฉันว่าไม่โทรมนะ มันมีแก้มไงหน้ามันก็เลยไม่โทรม กำลังดูดี ใช่ถ้าผอมกว่านี้ก็ไม่สวยเธอ คนน่ะมันมีความสวยตามแบบฉบับของมันแต่ว่ามันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของสุขภาพดีด้วย บางคนตัวใหญ่ๆก็สวยนะ บางคนตัวใหญ่ๆก็สวย แต่ ตัวใหญ่แล้วต้องดูแลด้วยนะว่ามันมีไขมันมันมีน้ำตาลไหมอะไรเงี้ย